เตรียมเจออากาศเดือนใหม่เดือนมีนาคม ความร้อนจะทวีความระอุขึ้นแค่ไหน คุณผู้ชมจะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งเดือนนี้อย่างไรไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ ได้เวลาที่คุณผู้ชมจะไปรู้ล่วงหน้ากับลักษณะอากาศในเดือนมีนาคมแล้วครับ มีนาคมเดือนที่ 3 แห่งปีเป็นช่วงต้นๆของฤดูร้อน ครึ่งเดือนแรกอากาศจะร้อนเพิ่มมากขึ้น แต่ตามภาคเหนือและอีสานยังมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกหลายพื้นที่ จากนั้นเตรียม ทั่วไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเข้าไปอีก และอากาศจะร้อนจัดกันหลายพื้นที่เป็นระยะนี่ก็เพราะมวลเย็นจากจีนยังมีเหลือลงมาปกคลุมไทยตอนบนด้วยกำลังอ่อนๆในช่วงครึ่งเดือนแรกอยู่บ้าง แต่ที่เราจะเจอกันมากขึ้นแทนก็คือหย่อมความร้อนจะเข้ามาเพิ่มความระอุแก่เราเป็นระยะ ก่อนที่จะไปเจอกับช่วงที่ร้อนสุดแห่งปีในเดือนเมษายนแบบนี้จึงชัดเจนใครอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานและตอนบนของทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเตรียมเจออากาศร้อนจัดระดับ 42-44 องศาในเดือนมีนาคม ขณะที่บางวันจะโชคดีมีฝนมาช่วยลดร้อนแต่ก็ต้องแลกกับการเจอกับอากาศปั่นป่วนขั้นพายุฤดูร้อนที่มาพร้อมลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกก่อความเสียหายให้ท่านได้สำหรับภาคใต้จะเจออากาศร้อนมากๆกันหลายพื้นที่ด้วยและยังมีฝน 20-30% ของพื้นที่ส่วนทะเลจะสุดสวยคลื่นลมก็สงบกว่าเดือนกุมภาพันธ์นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในเดือนมีนาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก300องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว